สวัสดีครับนักเรียนก็พบกันเช่นเดิมนะครับ กับ รายวิชาสุขศึกษาเหมือนเดิมครับ ชั้นม หนึ่ง เหมือนเดิมนะครับครูคนเก่าครับคนเดิมครูโกนะครับอ่า <coughs> เรื่องอะไรเอ่ยนี่เหมือนเดิมครับเนื้อหาเดิม เรียนรู้ตัวเรานะครับระบบ ประสาทของวัยรุ่น เน้นที่ใครครับวัยรุ่นเนาะตัวเราเอง สำหรับวันนี้นะครับเรา ก็จะมาทราบถึงความสัมพันธ์ของต่อมไร้ท่อ ต่อมไร้ท่อ กับสภาวะ สมดุลของวัยรุ่น ต่อมไร้ท่อ กับวัยรุ่น มีความสมดุลกันอย่างไรบางคนจะไม่ งงอยู่นะครับเขาบอกว่า นอกจากจะมีอิทธิพลต่อการเจริญเติบโตของใครครับของเราเองที่เป็นวัยรุ่นนะครับของตัววัยรุ่น ปัญหาสภาวะสุขภาพ ของวัยรุ่นในบางกรณีนะครับ ยังส่งผล สืบเนื่องมาจากความ ผิดปกติของ ระบบต่อมไร้ท่อนะครับถ้าต่อมไร้ท่อทำงานผิดปกติจะทำให้ร่างกายเรามีการเจริญเติบโตที่ช้า กว่าปกตินะครับหรือว่าร่างกายไม่แข็งแรง ใช่ไหมครับ เพื่อ ให้เราครับคือใครก็ตัวเราเองก็ต้องเรียนนะครับเพื่อให้นักเรียนเข้าใจถึงความสัมพันธ์ของ ต่อมไร้ท่อ กับสภาวะความสมดุล ของเราเอง ตลอดถึง เห็นความสำคัญ ในระดับนักเรียนนะครับชั้นนะครับชั้นม หนึ่ง เนาะได้ศึกษาเกี่ยวกับ ลักษณะอาการและสาเหตุ และแนวทางการดูแลรักษาร่างกายเราเอง สำหรับ การเปลี่ยนแปลงของต่อมไร้ท่อนะครับ ในความสัมพันธ์ของวัยรุ่น จะส่งผลต่อเรายังไงเอ่ย แน่นอนครับ เมื่อเริ่มก้าวเข้าสู่วัยรุ่นฮอร์โมน และร่างกายต่างๆถูกสั่งถูกสร้างมาจากต่อมไร้ท่อย่อมส่งผลต่อตัวเรา เห็นอย่างง่ายๆเลยนะครับนักเรียน เมื่อนักเรียนเริ่มเข้าสู่วัยรุ่น สังเกตครับเป็นไงบ้างหนึ่งสิวขึ้นตามใบหน้าอ่าเป็นไหมครับเป็น ส่วนมากเป็นนะครับ หนึ่งมีสิวขึ้นตามใบหน้า สาเหตุมันเกิดจากอะไรเอ่ยนักเรียน สาเหตุหลักๆเลยนะครับนักเรียน เขาเรียกว่าสิวฮอร์โมนอ่าชื่อก็บอกว่าสิวฮอร์โมนเกิดจากอะไรครับเกิดจาก ฮอร์โมนในร่างกายเราที่ถูกสร้างจากต่อมไร้ท่อ ลักษณะของ อาการที่เกิดสิวฮอร์โมนเป็นยังไงเอ่ยนักเรียน สิวฮอร์โมน มันเป็นอะไรครับมันเป็นยังไงมันเป็นปัญหา ทางสภาวะสุขภาพ ซึ่งเป็นผลมาจากอิทธิพล ของฮอร์โมนที่ถูกสร้างจากต่อมไร้ท่อในร่างกายเรานะครับนักเรียน ในวัยหนุ่มสาวนะครับ มักเกิดขึ้นเมื่ออายุประมาณ เก้าถึงสิบสอง ปี จนเลยไปถึงช่วงอายุประมาณ สิบสามถึงสิบห้าถึงถึงยี่สิบห้าปีนะครับ บางคนก็สิวฮอร์โมนยังไม่หมดอ่า เพราะว่าครับเพราะว่ามันเกิดการเปลี่ยนแปลงของ สารเคมีในร่างกายเรา ซึ่งจะเป็นสิว บางคนเป็นไหมครับบางคนเป็นบางคนไม่เป็นแต่ส่วนมากเป็นนะครับเมื่อเข้าสู่วัยรุ่น ทีนี้มาดูลักษณะของ ของการเกิดสิวฮอร์โมนมันเกิดได้อย่างไรนักเรียน สิวฮอร์โมน เกิดจากอะไรเอ่ย เกิดจากการเปลี่ยนแปลงการเปลี่ยนแปลงของฮอร์โมนหรือ ความสกปรก สกปรกนะครับ หรือการใช้ ผลิตภัณฑ์ในการ ทำความสะอาด หรือเกิดอาการแพ้สารเคมีจาก ผลิตภัณฑ์ที่เรามาทำความสะอาดหน้าเรานะครับก็สามารถทำให้เกิดสิวฮอร์โมนได้ โดยปกติแล้วนะครับสิวฮอร์โมนจะไม่มีความรุนแรงนะครับนักเรียน ความรุนแรงจะมากหรือน้อย ก็ขึ้นอยู่กับอะไรครับ ปริมาณการอักเสบของ สิวบนใบหน้าเรานะครับนักเรียนแต่ถ้าเราไปแกะไปแคะไปแงะต่างๆ โดยที่มือเราไม่สะอาด นั่นแหละครับจะเกิดอาการอักเสบเป็นแผลเป็น ติดเชื้อ เป็นตุ่มแดงๆดำๆอักเสบ อาจจะลุกลามไปถึงขนาด หน้าเละก็ได้ครับนักเรียนนะครับ อันนี้มันเกิดบอกว่า จะเป็นสิวเม็ดเล็กๆหรือเกิดอาการอักเสบได้จาก สิ่งสกปรกหรือมือเราไปแคะไปแกะไปแงะมันนะครับนักเรียน ซึ่งจะเกิดทั่วบริเวณใบหน้าเลยตามหน้าผากผู้หญิงส่วนมากครับเห็นบริเวณตามหน้าผากของวัยรุ่นหญิงหรือชายก็เกิดเหมือนกันครับนักเรียน ทีนี้มาดูสาเหตุ ของมันนะครับเมื่อกี้คือลักษณะ ขึ้นตามใบหน้าตามหน้าผากตามแก้มตามจมูกอะไรแล้วแต่ ทีนี้มาดูสาเหตุของมันครับเกิดจากอะไรเอ่ย เกิดจากผลของการทำงานของต่อมหมวกไต ต่อมหมวกไตไหนครับหมวกไตหาดูสิ นี่ไง ใช่ไหมครับต่อมหมวกไต เพราะว่าเกิดจากการทำงาน ของต่อมหมวกไตที่ผลิต สาร เคมี บางตัวออกมานะครับนักเรียน ซึ่งฮอร์โมนดังกล่าวนั้นกระตุ้นการหลั่งฮอร์โมน ของต่อมไขมันในปริมาณที่มากอ่า เมื่อมันสร้างไขมันขึ้นมาในปริมาณที่มากนะครับนะครับ ก็ย่อมส่งผลต่ออะไรครับนักเรียน ของการเกิดสิวได้ ยิ่งถ้าเราใช้ผลิตภัณฑ์ในการล้างหน้า หรือเราเกิดการแพ้ สารเคมี ยิ่งทำให้เราอะไรครับประสบปัญหา เยอะกว่าเดิมนะครับ ทีนี้มาดูวิธีการ ป้องกันและดูแลรักษา เรามีวิธีการยังไงครับ บางคนนะครับจะมีวิธีการอาจซึ่งแตกต่างกันไป บอกว่าเราสามารถปฏิบัติได้โดยหนึ่งเลือกรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกายนะครับลดอาหารที่เป็นไขมัน เช่น อะไรครับเป็นไขมัน ที่เราชอบกินนะครับไขมันเยอะๆอะไรเอ่ยหมูกระทะไขมันไหมครับ ลูกชิ้นทอดไข่ไข่ดาวไข่เจียวหรืออะไรแล้วแต่ที่เป็นอาหารที่มี ส่วนผสมของไขมันเยอะๆ เราทำได้โดยการลด การบริโภคปริมาณไขมันให้น้อยลง อันนี้มันก็จะสามารถช่วยได้ บ้างนะครับ ดื่มน้ำสะอาดเยอะๆหกถึงแปดแก้วอย่างน้อยนะครับหกถึงแปดแก้ว เยอะกว่านี้ได้ไหมได้ครับดีครับยิ่งเยอะยิ่งดี พักผ่อนให้เพียงพอหลับให้เต็ม หลับให้ลึก วันละกี่ชั่วโมงเอ่ย ไม่น้อยกว่าแปดชั่วโมงนะครับบางบางคน เที่ยงยังยังไม่ตื่นก็มีนะครับอันนั้นก็ เกินไปนะครับ มองโลกในแง่ดี ไม่เครียด หากิจกรรมทำผ่อนคลายอันนี้ก็สามารถช่วยได้นะครับ เอาทีนี้มาดู ต่อมไร้ท่อกับสภาวะความสมดุลของวัยรุ่นอันที่สองนะครับ นี่แน่นอนครับเมื่อเริ่มเข้าสู่วัยรุ่นการทำงานของฮอร์โมนร่างกายเราเปลี่ยนไป ส่งผลต่อตัวเองอย่างไรบ้างกินตัว ใครมีกลิ่นตัวไหมครับนักเรียนมีทุกคนนะครับ กลิ่นตัว เป็นกลิ่นที่ ส่วนมากส่วนมากนะครับส่วนมากพบในเพศชาย มากกว่าเพศหญิง ไม่ใช่ว่าผู้หญิงจะไม่มีครับมีครับมีเหมือนกันแต่ว่าจะส่วนมากจะน้อยกว่าเพศชายนะครับ เพราะว่ากลิ่นตัว เป็นกลิ่นที่ไม่พึงประสงค์ไม่มีใครชอบนะครับนักเรียน เหม็นไม่มีใครชอบ เราสามารถดูแลได้ไงเอ่ยหาผลิตภัณฑ์ลูกกิ้งหรือว่า ง่ายๆสารส้มสมัยโบราณใช้สารส้มในการถูจักแร้เพื่อดับกลิ่น สรรพคุณเยอะแยะนะครับ ลักษณะของ กลิ่นตัว ที่มีผลมาจาก ฮอร์โมนร่างกายเรานะครับนักเรียนเมื่อเมื่อเริ่มเข้าสู่วัยรุ่น ร่างกายจะกระตุ้น ด้วยฮอร์โมนเพศ ในช่วงเปลี่ยนแปลงจากเด็กเข้าสู่วัยรุ่น ช่วงนี้ครับร่างกายมีการเปลี่ยนแปลงฮอร์โมนก็มีมี ร่างกายเราก็เริ่มมีการสร้างฮอร์โมนขึ้นมา เพื่อกระตุ้น กระตุ้นต่อมอะไรครับต่อมเหงื่อ ให้มีการทำงาน โปรตีนไขมันซึ่งเป็นส่วนประกอบของ อะไรครับของเหงื่อก็จะถูกขับออกมานะครับจากตามรูขุมขนของเราจากใบหน้าถ้ามันดูใบหน้าปุ๊บเราไม่ล้างออกก็เกิดการอุดตันการเป็นสิวได้แต่ถ้าออกตามร่างกายเราก็ให้เกิด กลิ่นตัว ใช่ไหมครับ กลิ่นตัว ทีนี้เรามาดู สาเหตุเราบอกเลยครับคือเกิดจากอะไรฮอร์โมนสร้าง ไขมันขึ้นมา ออกโดยตามขุมขนตามใบหน้าไปร่างกายเรา ถ้าออกตามใบหน้าก็เกิดการอุดตันการเป็นสิวออกตามร่างกายแล้วก็นะครับ ตามเหงื่อในรูปของเหงื่อ สังเกตดูว่าเรา ตากแดดบ่อยๆเล่นกีฬา เหงื่อออกเยอะๆพอเหงื่อแห้งปุ๊บเสื้อยังไงครับแผนที่ประเทศไทยขึ้นกลางหลังเลยนะครับอันนี้ก็คือเหงื่อ เกลือ ไขมันต่างๆนะครับที่ออกมาตามรอยขุมขนของเรา วิธีการดูแลรักษาและป้องกันเราทำได้ยังไงครับง่ายๆเลย วัยรุ่น หรือว่าคนปกติครับจะมีวิธีการดูแลรักษาร่างกายของเรา อยู่แล้วนะครับของใครของมัน บางคนอาจจะไม่เหมือนกันนะครับอาจจะไม่เหมือนกัน เขาบอกว่าปฏิบัติได้โดยนึงก็อาบน้ำปกติครับเรียนเช้าเย็น ชำระร่างกายปกติวันละสองครั้งอาบสามครั้งได้ไหมได้ครับ กี่ครั้งก็ได้แล้วแต่เราสะดวกแล้วแต่เราว่างนะครับ อาบน้ำสะอาดชะล้างถูสบู่ สระผมก็ทำได้โดยปกติโดย โดยที่เราทำเป็นปัจจุบันนี่แหละครับเช้าเย็นอาบน้ำ เช้าตื่นมาก็อาบ เย็นอาบน้ำก่อนเข้านอนก็ปกติอยู่แล้วครับนักเรียน เอาทีนี้มาดูการเปลี่ยนแปลงอันต่อไป การปวดประจำเดือน การปวดประจำเดือนเพศชายปวดไหมครับ ไม่มีนะครับเพศชายไม่มีประจำเดือนนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าเพศชายไม่มี มดลูก ไม่มีรังไข่ มีเฉพาะเพศหญิงเท่านั้นนะครับ เท้าความไปถึงคำว่าประจำเดือนอ่า ประจำเดือนเกิดจากอะไรเอ่ย บางคนทราบบางคนไม่ทราบนะครับ ผู้หญิงเมื่อเริ่มเข้าสู่วัยรุ่นแล้วนะครับ พร้อม ถ้าเราพร้อมที่จะ สืบพันธุ์หรือขยายเผ่าพันธุ์โดยโดยมันเป็นธรรมชาติของมนุษย์นะครับเป็นเช่นเดียวกันอาย ร่างกายเราก็จะสร้างฮอร์โมนขึ้นมา มดลูกของเพศหญิงก็จะมีรังไข่ รังไข่ ก็จะสร้างอะไรครับ เห็นไหมครับรังไข่ก็เป็นต่อมไร้ท่อเหมือนกันครับรังไข่รังไข่มีหน้าที่สร้างไข่ ขึ้นมา แล้วก็จะส่งไข่ ลำเลียงมาตามท่อนำรังไข่ เพื่อรอที่จะ ปฏิสนธิหรือผสมกับอสุจิของเพศชายนะครับโดยในขณะนั้นมดลูกเราก็จะมีเนื้อเยื่อ ห่อหุ้มแล้วก็มีเส้นเลือดฝอยต่างๆเข้ามาห่อหุ้มสร้างตัวเป็นผนังที่หนาขึ้นมาเพื่อรองรับการฝังตัวของไข่ อสุจิที่ผสมแล้วแต่ถ้าอสุจิและไข่ไม่มีการ ปฏิสนธิหรือผสม ไข่ก็จะตก ผนังมดลูกก็จะ ลอก มดลูกก็จะเกิดการบีบตัวเพื่อขับผังผืดขับ เส้นเลือด ขับผนังต่างๆออกมา เพศหญิงบางบางบางคนปวดท้องนะครับปวดท้องเวลาเป็นเป็นประจำเดือน ปวดท้องก็คือสาเหตุจากอะไรครับจากมดลูกบีบเกิดการบีบตัวเพื่อขับสิ่งพวกนี้ออกมา ในรูปของนะครับของประจำเดือนอ่า การปวดประจำเดือนเห็นไหมครับ เกิดจากมดลูกบีบบีบตัว เพื่อขับสิ่งต่างๆออกมา ในรูปของประจำเดือน มีคนบอกว่า ปวดประจำเดือนเขาห้ามห้าม กินยาแก้ปวดอันนี้ครูก็ไม่รู้นะครับเพราะว่าครูก็ไม่เคยเป็นนะครับเขาเป็นเพศชาย ขอแนะนำว่าให้ดื่มน้ำอุ่น ก็จะสามารถช่วยได้นะครับ ทีนี้เรามาดูลักษณะของการปวดประจำเดือน เอ่อ <coughs> บางบางคนนะครับอาจจะปวดแบบรุนแรงหรือบางคนอาจจะไม่ปวดหรือบางคนอาจจะปวดเล็กน้อยอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับ ร่างกายของแต่ละคนนะครับไม่ไม่ไม่เหมือนกันนะครับ บางคนอาจปวดมากอาจจะมีมีไข้ มีไข้สูงคันเนื้อคันตัว ปวดหลังปวดเอวก็ว่ากันไปนะครับทีนี้สาเหตุของมันคืออะไรเอ่ย สาเหตุก็บอกไปแล้วครับก็คือ การบีบรัดตัวของของมดลูกเพื่อที่จะขับ ผนังขับพังผืดขับสิ่งต่างๆออก จากมดลูกโดยขับออกมาในรูปของอะไรครับ ประจำเดือน วิธีการดูแลรักษา อ่าทีนี้ เพศชายนะครับอาจจะไม่รู้ลึกซึ้งถึงเท่าเพศหญิงนะครับเพราะว่าเพศชายไม่ไม่ไม่เคยเป็นนะครับครูก็ไม่เคยเป็นเหมือนกันประจำเดือน การดูแลรักษาก็ปกตินะครับชำระชำระล้างทำความสะอาด ใช่ไหมครับ อย่างสม่ำเสมอ ใช้สบู่หรือว่าใช้ผลิตภัณฑ์อะไรแล้วแต่นะครับชำระล้าง อ่ะทีนี้นะครับสำหรับ ความสัมพันธ์ ของต่อมไร้ท่อกับ ภาวะความสมดุลของวัยรุ่น เราก็อธิบายแล้วครับคือเกิดจากการทำงานของฮอร์โมน ทำให้เกิดการการการเปลี่ยนแปลงต่างๆเช่นมีสิวมีกลิ่นตัวมีประจำเดือน อะไรนะครับที่ที่กล่าวมาแล้วนะครับ ก็ฝากให้นักเรียนกลับไปทบทวน ได้นะครับ ทบทวนเพิ่มเติม มีอยู่ในหนังสือสุขะมหนึ่งนะครับหน้าที่ สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดนะครับถ้าไม่เข้าใจตรงไหนก็ไปเปิดศึกษาเพิ่มเติมดูย้อนหลังนะครับนักเรียนสำหรับในคาบนี้นะครับนักเรียน ก็จะ ฝากไว้แค่นี้นะครับสำหรับชั่วโมงหน้าทีนี้เราจะมาดูเกณฑ์การเจริญเติบโตของร่างกายของเราครับของเด็กนักเรียน มีเกณฑ์การเจริญเติบโตอย่างไรคืออะไรความหมายมันคืออะไรครับเราจะมารู้กันในคาบหน้านะครับสำหรับคาบนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับสวัสดีครับ